That's it. <laughs> มื้อนี้มากินอาหารพี่น้อง อยู่ร้าน อยู่ The Peak ค่ะ อันนี้เขาเป็นเหมือนโรงแรมค่ะ This way, darling. เขาเป็นเหมือนโรงแรม นี่ค่ะ Yes. Hang on a minute. เพิ่นอยากให้มาเบิ่งห้องหนังสือ อันนี้เป็นห้องหนังสือเด้อค่ะ
The library.
เนี่ยเป็นห้องสมุดอะค่ะ ของโรงแรมนี่ เนี่ย พี่อิงมาทานอาหาร อยู่ร้านอาหาร The Peak มันเป็นโรงแรมค่ะ แต่ว่าชื่อร้านอาหารน่ะคือ The Peak แต่ว่าพี่อิงมาค่ะ พี่อิงมาใน library เขามาเบิ่งเนาะ
Hello.
คุณสามีพาย่าง ก็สิย่างเร็วจักหน่อยเด้อพี่อิง พี่อิงกินอาหารมาเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าพี่อิงเป็นคนมักบ้านแบบแต่ง
This is a lounge.
Yeah.
Obviously was two rooms at one time.
อ๋อ It's two room, they knock down. then
There you can see there, that's where
Yeah. เนี่ย
there were
คือมาเบิ่งการแต่ง
two fireplaces.
Yeah. คือมาเบิ่งการแต่งห้องของตึกนี่ ของ property นี่ว่าซั่นเถาะ
That would be the drawer.
เป็นตึกโบราณเก่าๆนะคะ เขาเฮ็ดเป็นโรงแรมข้างบนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้สิเป็นห้องรับรอง พี่อิงเบิ่งการตกแต่งห้องของเขาค่ะ สมัยก่อนเนาะ แต่ว่าห้องเนี่ยมันสิเป็นห้องนั่งเล่นสองห้องนะคะ ติดต่อกัน แล้วเขา knock down อันนี้ออก knock down ไอ้ wall นี่ออก เลยเห็นเป็นห้องเดียว มันก็เลยมีอัน อิหยังล่ะ มีไอ้เนี่ยค่ะ มีเตาผิงเนี่ยสองเตานะคะ ให้พี่อิงมักนะคะ มักการแต่ง
It's called the drawing room.
โอเค drawing room and then go to library and then go to แล้วก็อันจากตรงนี้นะคะก็ไปห้องสมุดเนาะ แล้วอีกปีกหนึ่งเนี่ยเขาก็สิเฮ็ดเป็นบาร์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพี่อิงพาไปย่างไป พื้นนี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นพื้นไม้สมัยโบราณ แล้วนี่ก็เป็นบาร์เนาะ นี่เป็นบาร์นะคะ อาจจะเป็นบาร์ของเขา นี่ค่ะ สิเป็นลักษณะนี้ พามากินข้าวกลางวัน แต่ว่าอาหารก็บ่ประทับใจปานใดดอกค่ะ นะคะ โอเค darling. <laughs> โอเค we go outside. เดี๋ยวพี่อิงพาไปเบิ่งข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นไม้พี่น้อง ต้นโอ๊ก 100 ปีขึ้นเด้อค่ะเด้อเนี่ย ต้นโอ๊กเนี่ยค่ะ โอ้ ประมาณ 100 ปีขึ้นละ พุ้นนะ ต้นโอ๊กต้นสนพี่น้อง ต้นโอ๊กต้นสน บัดนี้อันเบิ่งไอ้เนี่ยค่ะ ตึกเนี่ยก็เป็นแบบ What the were before is a man
Well, this is a Georgian mansion.
Georgia Mansion โอเค มันสิเป็นแมนชั่นเนาะ แมนชั่นก็สิเป็นลักษณะเหมือนกับเจ้าเมืองอยู่จั่งซี้ค่ะ หรือคนที่เขามีอันจะกินจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเขาสิมีที่เป็นเอเคอร์เอเคอร์จั่งซี้นะ ให้อยู่ แล้วบัดทีนี้เขาอาจสิแบบปรับปรุงว่าให้คนมาเช่าเป็นร้านอาหารอันใดก็จั่งซี้ล่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะเด้อ ความรู้พี่อิงก็บ่หลายเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะ เรื่องประวัติศาสตร์ แต่ว่าก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้เบิ่งนะคะ โอเค darling คุณสามีก็สิไปหม่องรถแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่บ่ไกลบ้านจากพี่อิงเนาะ บ่ไกลจากบ้านพี่อิงค่ะ เป็นร้านอาหารที่เป็น local เป็นหยังพวกพี่อิงจั่งมาตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งเขาเอาวัตถุดิบอะค่ะ ที่มาทำอาหารเนี่ย อย่างหมู เขาก็เลี้ยงอยู่ในฟาร์มเปิด คือหมายความว่าบ่ได้เลี้ยงแบบอันฟาร์มที่ให้แต่หัวอาหารเด้ เขาสิให้หมูน่ะกินลูกโอ๊ก ยามที่ลูกโอ๊กอันมันหล่นลงมา เขาสิปล่อยไปในอัน forest เลยค่ะนะคะ แล้วก็ปลานี่ก็เป็นปลาจาก local คือปลาจากทะเลที่อยู่ใกล้ๆ แถวนี้นะคะ นี่ล่ะ แล้วก็อย่างเห็ดเนี่ย อย่างอันอยู่นี่เขาปลูกผักเองเด้พี่น้อง เขาปลูกผักแล้วเขาก็เอามาผักมาให้ลูกค้า เฮ็ดอาหารให้ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดพี่อิงจั่งอันไปหม่องใดหม่องใดแล้วพี่อิงก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศรอบๆ เนี่ยค่ะ คนที่เขามานั่งกินอาหารแล้วเขาก็มานั่งอาบแดดอาบหยังได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงก็สิไปหม่องรถที่พี่อิงจอดก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้พี่อิงขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อาหารบ่ประทับใจปานใดค่ะ แต่ว่าแซ่บอยู่ แต่ว่าบ่ถึงกับว่าจูบปากประทับใจจั่งซี้นะ เดี๋ยวไปหม่องใหม่แล้วพี่อิงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะช่วงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ